สวัสดีครับนะครับผมอาร์มงคล69นะครับพบกับพวกเราเช่นเคยนะครับร้านมงคล69 FC นะครับวันนี้ก็ แกะกล่องหน้าบ้านอีกเช่นเคยนะครับวันนี้มี4กล่องนะครับ4กล่องด้วยกัน ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวมาแกะกันเลยนะครับกล่องแรกว่าเราจะ ลูกค้าส่งพระอะไรมาขายเรานะครับถ้าใครอยากส่งพระมาขายแบบนี้นะครับก็ add ไลน์มาได้ที่ @mk6969 ส่งรูปพระนะครับพร้อมราคาที่คุณต้องการนะครับแล้วเรามาต่อรองราคากันราคาเป็นกลางเราไปต่อได้เช่าหาแน่นอนครับนะครับดูกล่องแรกก่อนเลยกล่องแรกมาจากคุณธนดลนะครับนครสวรรค์นะครับคุณธนดลนครสวรรค์ แรกมาเป็น เหรียญนะ ชิ้นแรกมาเป็นเหรียญนี่นะครับเหรียญพัดยศเล็กนะครับปี 2521 นะครับ สร้าง 5,000 เหรียญนะครับองค์นี้จะเป็นทองแดงรมดำตอกโค้ดดาวนะครับ องค์นี้พระเดิมครับเป็นพระแท้นะครับรอรับเงินได้เลยนะครับต่อไปมาจากคุณอนุวัฒน์จังหวัดเชียงใหม่นะครับอนุวัฒน์จังหวัดเชียงใหม่นะครับให้ดูก่อน ปล่อยไปเลยเสียงกาปล่อยเซอร์ไป นะครับอวยพรเราอยู่ ก็อย่างที่บอกครับเรียวๆหน้าบ้านก็จะได้ยินเสียงธรรมชาติแบบนี้นะครับเนี่ยเดี๋ยวให้ดูครับอีกา นะครับยืนอยู่ นะครับก็เรียวๆหน้าบ้านนะครับ เปิดกล่องหน้าบ้านก็รายการก็บอกอยู่นะชื่อรายการว่าเปิดกล่องหน้าบ้าน นี้มา เหรียญนี่พร้อมกล่องเลยนะเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับออกวัดพระธาตุซบฝางปี 2522 นะครับเนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับมีแบบนี้ย่อยๆผมก็รับเช่านะครับหลักพันอย่างนี้ผมก็รับเช่านะครับเดี๋ยวนี้เป็นพระแท้รอรับเงินได้เลยนะครับ มาจากคุณพัชรพลอีกแล้วนะกล่องนี้นะคุณพัชรพลนี่พระเยอะมากนะครับทีนะ เหรียญแน่โอ้ มันก็ยุ่งยากนะบางทีนะในการแพ็ค เป็นเหรียญกลมกลางนะครับเหรียญรุ่น3กลมกลางหลวงปู่โต๊ะนะครับเนื้อทองแดง โอเคครับอันนี้เป็นเหรียญแท้นะครับ อย่างนี้ก็รอรับเงินได้เลยนะครับ1เหรียญ เหรียญกลมเล็ก โอเคนะครับนี่เหรียญกลมเล็กนะผิวแดงเลย อย่างนี้เลยนะครับ ก็อย่างนี้เป็นพระแท้นะครับ องค์นี้เป็นพระแท้นะครับเป็นเหรียญไข่พัดยศปี 18นะครับเนื้อทองแดงรมดำนี่ก็เป็นเหรียญแท้นะครับห่วงเดิมๆเลยอันนี้ก็รอรับตังค์ได้เลยนะครับองค์สุดท้ายนะครับมาจากคุณพินันนะครับกรุงเทพมหานคร เป็นเหรียญ พระปิดตานะครับหลังเรียบ ปี 2523 เนื้อทองแดงนะครับสร้างพิมพ์ใหญ่ สร้าง 2,000 เหรียญนะครับ องค์นี้รอรับตังค์ได้เลยนี่เป็นแบบนี้นะครับหลังเรียบ จะมีเนื้อเงินแล้วก็เนื้อทองแดงนะครับ พิมพ์มีพิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่ ก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ที่ได้เช่ามา ก็ลักษณะประมาณนี้ นะครับ ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 6 รายการนะครับ ก็เดี๋ยวทั้งหมดนี้รอรับเงินได้เลยนะครับ สำหรับท่านใดที่มีพระเครื่องของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ อยากจะปล่อยนะครับ ก็สามารถแอดมาได้ที่ Line @mk6969 หรือทาง Facebook Fanpage นะครับ พระเครื่องมงคล 69 FC นะครับ ก็ฝากติดตามช่องทางนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ YouTube นะครับ พระเครื่องมงคล 69 Studio กับช่องทาง TikTok นะครับ อาร์มมงคล 69 FC นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ คลิปวิดีโอเราก็จะลงไว้ในที่นั้นนะครับ ก็ใครที่มีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะอย่าลืมพวกเรานะครับ ยังไงใครที่อยากจะเช่าก็อย่าลืมพวกเราด้วยแล้วกัน ฝากติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ